วันนี้ครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวนาครับ แต่ละภูมิภาคเนี่ยให้โอนวันไหนนะครับ เริ่มต้นแต่วันนี้เลยวันที่1นะครับ ไล่กันไปเลย เดี๋ยวรายละเอียดพี่น้องก็คงจะได้ดูกันอีกที
เงินเข้าแล้วนะคะ ตรวจสอบเช็คสิทธิ์วงเงินกันได้เลยค่ะคุณผู้ชมธกสโอนตรงแบบอัตโนมัติ ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ 1,000 บาทเหนืออีสานกลางใต้ทั่วประเทศทุกภูมิภาคค่ะ จังหวัดไหนได้รับเงินบ้างนะคะ ซึ่งเริ่มทยอยโอนเข้าบัญชีให้กับพี่น้องเกษตรกรแล้วค่ะคุณผู้ชม ตรวจสอบเช็คสิทธิ์ไปพร้อมๆกันค่ะ พร้อมกับเปิดแผนปฏิทินในการจ่ายเงิน และเป็นข่าวดีและก็เซอร์ไพรส์สุดๆสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี ก็จะได้รับการโอนเงินเหมือนเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรังด้วยคำถามที่ตามมานะคะ ใครที่มีการส่งข้อมูลสำเร็จแล้วก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กลุ่มนั้นจะได้รับการโอนเงินก่อนเพราะว่ามีการตรวจสอบคุณสมบัติของทะเบียนเกษตรกรแล้ว แต่สำหรับเกษตรกรในหลาย ๆ พื้นที่ยังไม่ประชาคม ยังไม่มีการส่งข้อมูลเกษตรอำเภอยังไม่ลงตรวจสอบประชาคมเลย จะได้เงินเมื่อไหร่ ได้เงินอย่างไร เดี๋ยวเราไปตามค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศ ต้องบอกว่ายินดีด้วยและก็เซอร์ไพรส์สุดๆนะคะสำหรับการอนุมัติในการจ่ายเงินในวันนี้หลังจากที่มีการยกเลิกแอปพลิเคชันทางรัฐออกไป ก็สามารถจ่ายเงินเหมือนเดิมให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาได้เลยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งวันนี้นะคะ แผนการโอนคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังค่ะท่านก็ออกมายืนยันว่าแผนการจ่ายเงินอนุมัติออกมาแล้วจากทางธนาคารธกส.และรอบแรกแผนการจ่ายเงิน 4 วันรวดเลยค่ะคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยเหนืออีสานกลางใต้ มาดูกันนะคะว่ารอบแรกค่ะในวันที่ 1 กันยายนนี้มีทั้งหมดกี่ราย วงเงินเท่าไหร่และจังหวัดไหนบ้าง ใครได้รับการโอนเงินทยอยโอนแล้วบ้างอัปเดตกันเลยค่ะล่าสุดนะคะโครงการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรัง ปีการผลิต 2568 ทั่วประเทศซึ่งเป็นปีแรกที่ทางรัฐบาลให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ในส่วนของโครงการนี้ค่ะ วันนี้ค่ะเริ่มทยอยโอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรังแล้ว ส่วนมากนะคะจะเป็นพี่น้องเกษตรกรทางภาคกลาง แล้วก็ในส่วนของภาคอีสาน ภาคเหนือบางส่วนที่แจ้งปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรังซึ่งเกษตรกรที่จะโอนในวันนี้ทั่วประเทศตอนนี้เริ่มทยอยโอนแล้วนะคะ อยู่ที่ 769,461 ราย วงเงินที่มีการอนุมัติโอนนะคะ 6,280 ล้านบาท ร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ เงินถูกโอนตรงเข้าบัญชีแล้วใครได้บ้างตรวจสอบเช็คสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชัน BIC Mobile ปรับสมุดบัญชีธนาคาร หรือว่าจะเป็น ATM หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ chongko.inbic.com ก็ได้